สนุกกับชีวิตที่เลือกได้ในสไตล์คุณกับ ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Choice Your Way Your Choice
Woody's Roundup, right here every day. Woody's Roundup, come on, it's time to play. There's Jessie the yodeling cowgirl.
มีแบทแมนตัวที่พี่แดงบอกว่าไม่คิดว่าจะได้ทำไมมันถึงไม่คิดว่าจะได้พี่แดง
ใช่ครับ จริงๆ คอลเลกชันของหุ่นยนต์สังกะสีหรือว่าเป็น tin robot เนี่ยนะครับ
ฮะ
ถ้าเป็นตัวที่เป็นเป็นเป็น collector ก็คือว่าอย่างอนูแอสโตรบอยหรือว่าไอ้มดแดงหรืออะไรก็ตามแบทแมนก็ตามเนี่ยคือเป็นคอลเลคชันที่มันหายากกว่าปกติ
ครับ ครับ
สังเกตถ้าคุณหุ่นหุ่นสังกะสีที่เป็นหุ่นสังกะสีโบราณจะเห็นมันแบบว่าเป็นหน้าเป็นตัวหุ่นยนต์เป็นนั่นเป็นนี่อย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะหาง่าย
ฮะ
แต่พวกนี้คือมันเป็นคือมองรู้ว่าเป็นแบทแมนมองรู้ว่าเป็นซูเปอร์แมนมองรู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะหายากมาก
อืม อ่า
นะครับ อย่างตัวนี้เป็นของบันไดบริษัทของเล่นญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็คือว่าผมมาตามมา เจ็ดแปด ปีแล้วผมไม่เคยเจอเลย นะครับ ผมมีพวกนี้หมดละนี่สามสี่ตัวนี่หายากแต่ตัวนี้ผมไม่เคยมีทีนี้ไม่คิดว่าจะมีเลยนะเพราะว่า
อื
ผมไม่เคยเห็นใครเอามาประมูลใน eBay หรือว่าในลิงก์ยาเจแปนอะไรเลย
ม ครับครับ ครับ
ทีนี้ไปเที่ยวฮ่องกงร้านขายของเก่า
ครับ
นะครับ เดินผ่าน เห็นอันนี้มันอยู่ในซอกตู้แบบลึกๆเลยนะ
คือโดนเก็บวางเอาไว้อย่างนั้นแหละ
อ่าคือมันวางอยู่ในซอกตู้ข้างล่างนะฮะเราก็เดินผ่านแล้วก็เฮ้ยจริงหรือเปล่านี่เข้าไปดูใกล้ๆเฮ้ยเฮ้ยเขาออกมานะครับเขาออกมาแล้วก็ถามเขาว่าเออเขาขายไหมอันเนี้ย
ฮะ ฮะ นี่คือมาจากร้านขายของเก่าที่ฮ่องกงอื่มอืม
ใช แล้วได้มาราคาถูกมากเลยฮะได้ได้ราคาถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสักประมาณสักแปดเก้าหมื่น
อ
อ่าแต่จืริงๆแล้วแพงมากแพงมากๆครับ
ม อืมที่จริงมันแพงกว่านั้น
แพงมากๆครับ
คือเราฟังคำว่าแปดเก้าหมื่นวินาทีนี่เห็นว่าแพงแล้วล่ะแต่จริงแล้วมูลค่าของตัวนี้แพงก้ว่านั้นเยอะมาก
ครับ โอ แพงครับแพงตัวหนึ่งหลายแสนเลยฮะ
โอ้
Woody's Roundup, right here every day.
ดูตรงนี้ฮะที่พี่ดาบอ
ครับ
เออ
กว่าถ้าเกิดว่าเจ้าแบทแมนรุ่นนี้เนี่ย ถ้าอ้างอ้างอิงอ้างอิงเฉพาะตัวนี้นะฮะเฉพาะตัวนี้นะฮะตัวสีฟ้าแบทแมนตัวนี้ตัวเดียวนะฮะอ้างอิงจากพิพิธภัณฑ์
ตัวนี้อย่างหายาก ครับ
Mint Museum Toys ของประเทศสิงคโปร์
สิงคโปร์สิงคโปร์ใช่ฮะ
ตัวนี้พร้อมกล่องที่สมบูรณ์ของเขานะฮะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์หรือว่า สี่แสนเก้าหมื่น บาท
ใช่
Wild West.
ตอนที่ได้มารู้สึกยังไงคุณแดง
โอ้ตื่นเต้นมากเพราะว่า
ไปคุยเจอมาจาก
มันไม่เคยเห็นเลยจริงๆสนิมมันเยอะมากนะฮะแต่ผมก็
ก้นตู้ ครับ
happy แหละเพราะว่าผมไม่เจอไม่เคยเจอไงผมยังจะบอกว่าอันนี้ถ้าเกิดเอาไปขายใน eBay Buy It Now เลยหมื่นห้าพันเหรียญก็มีคนซื้อเพราะว่ามันมันไม่มีฮะของเก่า
อ๋อ
โอ
ครับผ้ม
เอ๊ะไม่รู้ไอ้เบิ้ลถามไปนะวันนี้ผมผมถามส่วนตัวนะพี่แดงนะ
ครับ
ผมว่าคนที่มาดูที่เนี่ยมาเห็นที่เนี่ยต้องมีอ่ะคุณแดงผมขอซื้อเลย
นะฮะ
ซื้อทั้งหมด
แบบไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะตัวตัวไหนก็แล้วแต่เคยมีเคยมีแบบ
อ๋อซื้อซื้อของสะสม
เคยสมมตินะฮะสมมติเนี่ยคนตัวเนี้ยกาซื้อเลยเคยมีคนมาให้ราคาสูงสุดเท่าไหร่พี่แดง
ไหนฮะ คือส่วนส่วนใหญ่เขาจะถามซื้ออะไรเงี้ยผมก็ว่ามีของขายอยู่ด้านนอกอะ
เคยไหม
ด้านนอก
ฮะผมไม่ในนี้ผมไม่ได้ขายอยู่
อ๋ออ่
ตู้ตู้
แล้ว
า
ข้างนอกนั่นแหละที่เราสามารถ
ใช่ใช่
สะสมเป็นเจ้าของได้
เพราะที่ผมวางแผนก็คือว่าเก็บไว้อีกประมาณสักยี่สิบปีแล้วจะขายยกพิพิธภัณฑ์เลยถ้าจะขาย
อืม
ฮะ
บิดบิดแบบให้แบบบิด
ให้มันให้มันทั้งหมดนี้ไปเลย
กระหึ่มทั่วโลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตายแล้ว
เก็บไปเรื่อยๆ
เจ้าสัว
<laughs> เก็บไปเรื่อยๆ
เจ้าสัวแบทแมน มิสเตอร์บรูซเวย์น นี่ไงล่ะ ถ้ำค้างคาว
ปากแข็งกว้างอย่างนี้เลย
และนี่ก็คือ รูปปั้นที่คุณสั่งปั้นเอาไว้ รูปปั้นเท่ากับตัวจริง แล้วคุณรู้ไหม รูปปั้นรูปนี้ ถ้าผมทำอะไรคุณจะรู้สึกด้วย
จริงเหรอครับ
จริงสิคุณบรูซเวนคุณไม่เชื่อผมเหรอ
จะจะโอ๊ยโอ๊ยจะจะจะพอพอพอครับ โอ้ย โอ้ยจาก ขออีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจะจะ
balance balance ระวังนะคุณบรูซเวน
โอ้โห หยุดเล่นนะครับพาผมไปอาบรังสีเถอะผมอยากได้ความจำกลับมาแล้วครับ
อ๋อก็ได้ คุณอยากอาบรังสีแล้วใช่ไหม ได้เลยมิสเตอร์บรูซเวน
ผมอยากจำได้
ผมจะพาคุณไปอาบรังสี โซเดียมคาร์บอเนตแฮตฟาติเฟต by สุกปองพัสโซบิคิโซมาโจบะเหมือนเมื่อกี้ไหม
ไม่เหมือน
ใช่ผมก็รู้ แบบรังสีกัน ไปเลย
คุณพ่อบ้านครับ ก่อนอื่นครับ อยากทราบที่ว่าวิธีการอาบรังสีเนี่ย ผมต้องอยู่ในแท่งแก้วใช่ไหมครับ แท่งแก้วแล้วมีแสงแสงหล่นลงมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เหรอ อ๋อถ้างั้นผมต้องนอนนอนบนเตียงนอนบนเตียง แล้วปล่อยควันปล่อยควันอาบร่างกายผมแล้วก็มีพลังกลับมาใช่ไหมครับ
No
ไม่ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้น ผมต้องนอนปุ๊บแล้วก็ฉีดยาเข้าเส้นเลือดผมผมมีพลังกลับมาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คอลลาเจน ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอ้าแล้วผมจะอาบยังไงล่ะครับเนี่ย
อีซูซุท้านักกอล์ฟมือสมัครเล่นขึ้นเหนือ ดวลวงสวิงรายการ อีซูซุ Thailand Master สองพันสิบสาม สนามที่ สาม ณ สนามเชียงใหม่ไฮแลนด์กอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ท บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ผู้จัดการแข่งขันกอล์ฟอเมเจอร์ยอดนิยมระดับประเทศ อีซูซุคัดสรรสนามกอล์ฟระดับพรีเมียมเพื่อลูกค้าทุกท่าน ซึ่งการแข่งครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณไพบูลย์ผู้เจริญ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน และคุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด เป็นผู้มอบรางวัลแก่นักกอล์ฟรวม สิบ ท่าน ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าชิงความเป็นยอดฝีมือในรอบชิงชนะเลิศ ณ สนามอมตะสปริงคันทรีคลับ